เดี๋ยวสวัสดีคุณดูก่อนสวัสดีครับพบกับรายการสตาร์ทอัพกูรูเนาะนะครับผมพบกับผมกูรูชาวกับ
สวัสดีครับ ระดับกูรูครับผม กูรูนรินทร์ครับ
ครับผมในรูปแบบของการไลฟ์สด
ไลฟ์สดครับผม
นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเพจของโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับอันนี้ผมขออนุญาตถอดแมสได้ไหม
ครับ ได้เชิญตามสบายเลยครับ
ได้เนาะนะครับ เพราะว่า เวลาพูดแล้วมันไม่ถนัดนะฮะไม่ถนัดนะครับขออนุญาตถอดแมสเลยนะฮะ
อ๋อ มันเดี๋ยวมันสว่างมั่งเดี๋ยวมันมืดมั่ง
ขออนุญาตหน่อยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเราก็มีความรู้มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็น
ครับ
trick หรอก
เป็น
เป็นการบริการหลังการขายของรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ของเรานะครับว่า
ครับ
ระยะ 250 ชั่วโมง
ครับผม
นะครับว่าทีมงานช่างของแชมป์เนี่ยหรือทีมงานบริการของแชมป์เนี่ย
ครับ
เข้าไปตรวจเช็ครถโฟล์คลิฟต์ของท่านลูกค้า ขั้นตอนอะไรบ้างที่เราไปทำให้
อ๋อคือในการ
ไปตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ
ตรวจเช็ค 250 ชั่วโมงแรกนะครับผม
ครับผมก่อนจะเข้าไปในส่วนของเนื้อหานะครับ
ฮะ
ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนนะฮะ
ครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีแจกเสื้อครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่
เดี๋ยวนี้เราจะแจกเสื้อนะครับแจกเสื้อยืดแชมป์ หน้าตาแบบนี้นะครับผมจำนวน2รางวัลนะครับ รางวัลละ1ตัวนะครับจำนวน2ท่านนะครับผม สำหรับท่านที่ทายกันเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทายเข้ามาว่า โชว์รูม ของสำนักงานใหญ่รถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับผมถูกไหมถามคำถามถูกไหมฮะ โอเคนะครับ โชว์รูมนะครับของรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไรทายกันเข้ามานะฮะ แจกเสื้อยืดครับ2รางวัลนะครับผม กดไลค์กดแชร์ก่อนนะฮะกดแชร์ให้ขึ้นหัวผู้แชร์ก่อนแล้วก็เริ่มทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่เหมือนลูกค้าเรายังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะครับกูรูชาว
อันนี้แบบ วันนี้มันเป็นวันหยุดไง
อ๋อวันนี้ต้องวันหยุดใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อกี้นี้ขออนุญาตนะครับพอดีว่าพนักงานส่งรถโทรมา
อ๋อครับผม
เพราะว่าวันนี้ส่งมอบรถให้ลูกค้าสองราย
ครับผม
นะครับสองราย
นี่สุดยอด
อยู่คนละภาคเลยนะ อีกคนอยู่ลพบุรี
ครับผม
อีกคนอยู่สุราษฎร์
โอ้
เป็นไงขายทั่วประเทศของเรานะฮะขายทั่วประเทศบริการทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ
ครับผมของเรา ขายและส่งมอบทั่วประเทศนะครับ
ครับถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงเมื่อกี้ผมพูดเรื่องเกมไปยังไม่ได้เข้าเนื้อหาอะไร
เราถามอะไรล่ะ
ครับ ก็ถามว่าสำนักงานใหญ่ของรถโฟล์คลิฟท์แชมป์อยู่ที่จังหวัดอะไร
โอ้โห
โคตรยากเลย
นะ ยากมากถ้าใครเป็นแฟนเพจนะถ้าใครเป็นแฟนเพจที่ตื่นเช้านิดนึงวันนี้นะครับเราปรับเวลาแล้ว
ยาก
ปกติถ้าไลฟ์ช่วงบ่ายไลฟ์ช่วงบ่ายนี่ลูกค้าจะหลับง่วงนอนบ่าย
ครับ
3 โมงนี่กำลังเป็นเวลากำลังนอนเลยนะ
อ๋อ นอน
จริงๆนะเวลานอน
ครับผม
เราเลยปรับมาเป็นไลฟ์ 9 โมงเช้า
เวลาที่ยังไม่ตื่น
ก็ยังไม่ตื่นกันอีกยังไม่ตื่นอีกนะครับผมก็
บางท่านอาจจะออกไปทำงานแล้วไง
วันนี้หยุดเนี่ยวันนี้หยุดเขาหยุดกันเยอะ
ถ้าเราไปทำงานแล้วอ๋อวันนี้อยู่กันเยอะใช่ไหม
มีเราด้วยเนี่ยที่ไม่หยุดนะครับ
ครับแต่เราได้หยุดเมื่อวานแล้วเนาะ
เมื่อวานเราหยุดไปวันหนึ่ง
ครับผม
นะครับถ้าเป็นในส่วนของราชการนะครับ
ครับ
ก็รัฐวิสาหกิจก็น่าจะหยุดยาว4วันเลยนะครับ
4 วันเลย
4วันเลย
พุธพฤหัสเอ้ยไม่ใช่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับ โอเคใช่นะครับผม
ครับผมอ่ะ
ก็เราสอบถามไปแล้วเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้เราก็
ครับ
อยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะครับ
ที่จังหวัด
ไม่บอก
อ๋อยังไม่บอกนะ
นะฮะเดี๋ยวเป็นการเฉลย นะครับถ้าหรือท่านใดเข้ามาดูตอนนี้ไม่ทันนะผมก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องทาง
เออ ครับ
YouTube นะครับ
ได้เลยทาง YouTube ได้เลย
นะฮะ
YouTube ก็รถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับจะมี rerun ไลฟ์สดนะครับท่านก็ไปสามารถเลือกดูได้ของเราจะมีหลากหลายคอนเทนต์เนาะ
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
มีหลายคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์รีวิวตัวรถนะครับไลฟ์รีวิวการบำรุงรักษาตัวรถอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับท่านก็ไปดูได้นะครับเป็นการเสริมความรู้เนาะหรือบางทีท่านอาจจะติดขัดตรงไหนนะครับไม่เข้าใจ
นะครับ
เกี่ยวกับอยากจะถ่ายน้ำมันเครื่องเองอะไรเงี้ยนะเราก็มีไลฟ์ไว้นะสาธิตการถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ แล้วก็ในส่วนของใน
ครับ
YouTube เราก็มีในส่วนของ เขาเรียกอะไรวิธีการดูแลรักษารถเบื้องต้นด้วยนะครับ
ที่ว่าทำแบบเป็นคลิปจากช่างจริงๆนะครับไม่ใช่
ใช่เป็นคลิปนะครับ
ตัวปลอมเนาะ
อันนี้ทางตัวปลอม
เป็นช่างจริงๆนะมาสาธิตการ
เป็นกูรูที่รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเข้าหัวข้อกันเลยนะครับ
นะฮะ
ในมือผมอยู่ไหนเนี่ยกล้องนะฮะในมือผมนี่นะครับอันนี้จะเอาผมก็คือว่าจะเป็นช่างตัวปลอมแล้ววันนี้
เป็นช่างตัวปลอมโอเคได้
มาสาธิตให้ดูว่าเวลา ทีมงานช่างเข้าไปตรวจเช็ครถให้ลูกค้าเนี่ย
250 ชั่วโมงทำอะไรบ้าง
เขาตรวจ อะไรบ้างทำอะไรบ้างนี่เป็นไงมีแบบฟอร์ม
โอ้โห ละเอียดยิบเลยนะฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวลองไปให้กล้องดูหน่อย
นี่นะครับ ทีมงานช่างก็จะมีแบบฟอร์มตัวนี้ไปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอเขาพิมพ์มาแล้วเป็นชื
มองเห็น่ไหม
อของ
ลองให้กล้องอ่านดิมองเห็นไหม
เห็นอยู่มั้ง
ยิบเลย ยิบเลยนะฮะ
นะ หยิบเลยนะครับตรวจกี่รายการเนี่ยทั้งหมดก็32รายการนะครับที่เราตรวจ
โอ้โห
ไม่ใช่ไปถึงไปเดินดูรอบคันแล้วก็เดินกลับแล้วก็ขึ้นรถกลับนะ
ยกตัวอย่าง
เราตรวจ 32รายการนะครับ
ยากๆมาสักอันหนึ่ง
250ชั่วโมงนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรา อันนี้จะมีจ็อบในส่วนของ ฝ่ายบริการ
ครับ
เขาจะมีชื่อลูกค้ามีรุ่นรถหมดเลยแล้วก็ชั่วโมงการทำงานนะครับว่าให้ติ๊กว่ากี่ชั่วโมงการทำงานแล้วนะครับ
อ๋อ กี่ชั่วโมงว่างเดี๋ยวว่าไปทีละหมวด
250เช็คอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันนะ
ให้ดูที่นี่ก่อนฮะ
อยู่ที่ไหนล่ะนี่
นี่ ทุกคันนะครับจะมีตารางรักษานะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแปะอยู่ที่ตัวรถนะครับอย่าไปลอกออกนะ เฮ้ยมันแปะอะไรเต็มเยอะๆเลยลอกออกแม่งเลย
ใช่ใช่เหมือนผมซื้อรถมอเตอร์ไซค์อ่ะผมซื้อรถมอเตอร์ไซค์นี่ ทั้งศูนย์แปะอะไรมาให้นี่ผมลอกทิ้งหมดเลย
เออนะเห็นไหม
นะเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะครับ
นะ อ้าว
อันดับแรกเลยนะครับเราเข้าหัวข้อแรกนะครับ
ครับ
1เครื่องยนต์นะครับ เข้าไปที่หัวข้อเครื่องยนต์ก่อนนะครับผมมาถึงปุ๊บช่างก็จะเปิดเครื่องยนต์ดูแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมเป็นช่าง
ปึ๊บ เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงนู้น
นี่นะครับ อันดับแรกเลยนะ
อ้าวผมก็หนีไปทางนี้
หัวข้อที่ 1นะครับ หม้อกรองอากาศนะครับเราไม่ได้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็ อันดับแรกเลยเราจะดูหม้อกรองอากาศก่อนเลยนะครับตัวนี้หม้อกรองอากาศนะครับ
ถ้า
มาตรฐานนี่มาตรฐาน standard คือต้องสะอาด ไม่มีฝุ่นอุดตันนะครับ
นี่นะฮะ
นี่เราก็
แล้วเดี๋ยวก่อนฮะถ้าเปิดแบบนี้ถ้าคือรถเพิ่งทำงานมาเสร็จใหม่ๆต้องรอให้เย็นก่อนนะครับ
ต้องรอให้เย็นก่อน
อย่าเพิ่งเปิดได้นะฮะเปิดให้รอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับค่อยล้วงไปนะ
นะฮะ ครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถดูแลเบื้องต้นของตัวเองได้เลยนะครับในส่วนของกรองอากาศนะครับเพราะว่าต้องเป่าทุกวันอยู่แล้วนะครับเป่าทุกวันอยู่แล้วนะฮะตัวนี้เป็นกรองแห้ง
ต้องท่องคาถาอะไรไหมตอนเป่า
ต้องท่องคาถาด้วยนะครับ
ฉันตึงเป่าคาถาอะไรเงี้ย
นะฮะนี่นะครับจะเป็นกรองในส่วนของกรองกระดาษนะครับ
อ๋อ
ช่างก็จะเปิดก็มาดูว่าโอ้โห นะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
แล้ว
ลูกค้าไม่เป่ากรองเลยนะโอ้โห
ถ้าเปิดมาไม่เจอกองนี่เซอร์ไพรส์กว่าไหม แบบ
เปลือยกองไงเหมือนมอเตอร์ไซค์
เปิดกองเพิ่มรอบเพิ่มอากาศเพิ่มอากาศ
มอเตอร์ไซค์สองทีสมัยผมเป็นวัยรุ่นถอดกรองอากาศออกเพิ่มรอบเพิ่มแรงบิดเพิ่ม แต่ไม่ดีนะเครื่องยนต์เสียหายได้นะครับ
ไม่ดีไม่ดี ครับผม
นะครับช่างก็จะมาดูว่านะครับกรองอากาศของลูกค้าเนี่ยสกปรกไหมมีรอยขาดมีตำหนิไหม
อ่า
ถ้าขาดเขาก็จะเปลี่ยนนะครับให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ
อ๋อไม่แพงเนาะ
หรือถ้ามันสกปรกนะครับก็จะทำความสะอาด นะครับ
โดยใช้ลมเป่านะฮะ
ลมเป่าอันนี้เป็นสายลมนะครับสายลมนะฮะสายลมนะครับแรงมากเลยนะฮะเป่าจากด้านในนะฮะออกด้านนอกนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป่าให้สะอาดแล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ
ถ้าลูกค้าไม่มีปั๊มลมทำไง
เอาปากเป่ามั้งนะฮะ
เอาปากเป่า มันจะมีตัวนี้ไอ้เขาเรียกตัวอะไรอ่ะที่มันเป็นแบบหอยโข่งอ่ะที่ไม่แพงอ่ะ200-300อ่ะ
นะฮะใช้ได้ใช้ได้
ตัวนั้นก็เป่าได้เหมือนกันแต่ว่า
ใช้ได้นะครับ
แรงดันมันอาจจะไม่เท่าแต่อาศัยว่าเป่าทีหน่อยเนาะ
ใช่เป่าทีหน่อย
ครับอย่าปล่อยให้อุดตันนานนะครับเดี๋ยวถ้าจะ เสียเยอะนะครับ
อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับดูกรองอากาศ ถ้าผ่านแล้วนะติ๊กเลย
เดี๋ยวลืม
ปกติ ปกติ ปั๊บนี่นะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ปกติต้องมีการแก้ไขควรเปลี่ยนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะหมายเหตุว่าเปลี่ยนเพราะอะไรนะฮะ
ครับผม
อย่าให้กรองหายนะฮะ เปิดดูบ้างนะครับลูกค้านะฮะ
เปิดดู ครับ
ต่อไปตรวจเช็ค ปริมาณน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับตรวจเช็คอย่างไรนะครับ
ครับฝั่งนู้น
อ้าวหาย
การวัดอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งโน้นอ้าวคุณอรินไปฝั่งโน้น
อ้าว โอเคนะฮะ
ตากล้องไปฝั่งโน้นสิ
ฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเอื้อมเอานี่นะฮะ
เอา ได้นะครับ
การวัด
มาทางนี้มาทางนี้
นี้ดีกว่า
ทรมานตากล้องนะเนาะ นะฮะ
<laughs> การวัดนะครับจะอยู่ด้านซ้ายของเครื่องนะครับนี่
ดึงขึ้นมานะครับ
ก็ดึงขึ้นมานะฮะ
ระดับน้ำมันต้องอยู่ปกตินะครับนะฮะไม่ต่ำกว่า
นะครับก็คือตรง
ในส่วนของขีดที่กำหนดไว้นะครับ
ครับ ก็คืออันเนี้ยรถมันยังไม่ได้ใช้งานนะครับน้ำมันเครื่องมันเลยยังใสอยู่นะครับ
สาย
ท่านก็หาผ้าเช็ดก่อนนะ
ครับ
แล้วก็จุ่มเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ดูนะครับอันนี้คือต้องตรวจตอนเครื่องเย็นนะครับต้องตรวจตอนเครื่องเย็นนะ
ครับ
จะได้ความแม่นยำมากกว่านะครับ
เครื่องเย็นดับเครื่องเป็นเวลานานนะครับ
ครับแล้วก็รถไม่ได้จอดเอียงไม่ได้จอดอะไรเนาะก็
ฮะ
ดึงขึ้นมาวัดได้เลย
ครับผมแต่ดึงขึ้นมาวัดดูก่อนว่าระดับน้ำมันเครื่องมันขาดไหมถ้าน้ำมันเครื่องขาดแสดงว่าเครื่องยนต์เราเริ่มมีปัญหา
ครับ ครับผมอาจจะมีการกินน้ำมันเครื่อง
นะครับถ้าน้ำมันเครื่องปกตินะครับน้ำมันเครื่องปกตินี่คือก็สามารถเปลี่ยนถ่ายได้เลยนะครับเพราะว่า 210ชั่วโมงเราจะเปลี่ยนถ่าย1ครั้งนะครับ
ครับผม ใช้น้ำมันกี่ลิตรครับ
ฮะ
ใช้น้ำมันกี่ลิตร
ก็จะถามเยอะสิอย่าเจาะลึกนัก
6.5 ลิตร6 ลิตรครึ่งก็คือถ้าซื้อ
นะ
น้ำมันแกลลอนทั่วไปมันจะเป็น
6 แถม 1จ้ะเหลืออีก1เอาไว้ตรวจเติม
6 แถม 1เนาะ เอาไว้ตรวจเติมนะครับก็เติมไป6
นะครับ
ลิตรครึ่งอันนี้แกะไงไม่รู้เนี่ย
อย่าไปแกะเล่นดิคุณนรินทร์
น่าจะไม่ออกนะฮะ
ถ้าอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ก็อย่าไปแกะเล่นนะฮะเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้นะครับ
เปิดฝาสูบโชว์ไปไง
ดีเหมือนกันนะเราลื้อเสร็จลื้อกองเลยเนาะลื้อกองแล้วให้ช่างมาประกอบทำคอนเทนต์นี้
เหลือของ ตามสโลแกนของเราเนาะเรื่องรื้อขอให้บอก
เรื่องประกอบให้โทรถามศูนย์นะฮะ
อ่ะ บอกแล้วกูจะโทรถามใครพวกมึงก็อยู่ศูนย์กัน นะ ตัวเติมก็ตัวนี้นะฮะ
นะครับ เวลาเติมน้ำมันเครื่องเติมตรงนี้เดี๋ยวเวลาช่างทีมงานช่างเราก็จะตรวจในส่วนของ
อ๋อแน่น แน่นซะด้วย
ระดับน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็นี่กรองเครื่องนะครับ ว่ากรองเครื่องตัวนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนทุก250ชั่วโมงนะครับ กรองเครื่องอยู่ด้านล่างนะฮะเห็นไหมเอ่ย
ครับผม
นะครับ นี้ในรถบริการของทีมงานช่างของเราก็จะมีในส่วนของกรองเครื่องไปนะครับ ในส่วนของน้ำมันเครื่องลูกค้าจะสั่งจากทางศูนย์หรือลูกค้าจะซื้อสำรองเตรียมไว้เองก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะฮะ
ครับ เบอร์อะไร 15W40 นะครับ
ใช่จ้ะ
15W40 ทั่วไป นะครับ
เที่ยงก็ไม่เสร็จเนาะเนี่ยเพิ่งจะมา2ข้อเอง นะ ต่อไปข้อที่3ระบบระบายความร้อนนะครับ
ข้อที่ 3 ครับ
ปริมาณน้ำในหม้อพักนะครับ ต้องนี่อันนี้เขาเรียกปกติ นะครับปกติถ้ามันต่ำกว่าเกณฑ์ก็จะผิดปกตินะครับผิดปกติแล้วก็ดำเนินการแก้ไขเนาะทีมงานช่างก็จะมาถ้าปกติทีมงานช่างก็จะมาติ๊กไว้เนาะนะครับ
ครับผม ครับ อันนี้ก็คือต้องรอให้เครื่องเย็นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้า
เดี๋ยวตรวจตอนเครื่องร้อนเดี๋ยวมันน้ำหาย
สกปรกทีมงานช่างก็จะทำความสะอาดให้นะครับ
ครับ
ถอดออกมาล้าง
แต่น้ำมันจะไม่ค่อยสกปรกเนาะ เพราะมันเป็นน้ำยาหม้อน้ำอยู่แล้วนะครับตัวนี้กันสนิมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผมเป็นน้ำยาหล่อเย็นกันสนิมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ข้อที่4นะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ต้องไม่สะดุด
ก็คือฟังเสียงอันนี้ประสบการณ์แล้ว
เครื่องยนต์ไม่สะดุดไม่มีเสียงถ้าเครื่องยนต์ไม่มีเสียงนี่คือพังนะ
ใช่ไหม ฟัง
พังนี่อันนี้เราติดเครื่องยนต์ดูทีมงานช่างจะติดเครื่องยนต์ดูก่อน
ค่ะ
เครื่องยนต์ต้องปกตินะครับการเดินเครื่องนะครับปกตินะครับไม่มีสะดุดนะครับผม แล้วก็ไม่มีเสียงน่าจะไม่มีเสียงดังดังแบบผิดปกตินะครับ ถ้าตัวนี้ปกติแล้วก็ติ๊กผ่านนะครับถ้าผิดปกติก็ดำเนินการแก้ไขให้ลูกค้านะครับมอเตอร์นะครับต่อไปข้อที่7ก็มอเตอร์สตาร์ทกับระบบไฟชาร์จนะครับ
ครับผม อ๋อก็อยู่ฝั่งนี้แล้ว
ใช่ครับผมก็มันจะมีโชว์ที่หน้าปัดอยู่นะถ้าผิดปกติก็จะมีแจ้งเตือนโชว์อยู่นะครับ
ครับ
แจ้งเตือนโชว์อยู่ที่หน้าปัดนะครับ
คือถ้าระบบไฟชาร์จก็จะใช้เราจะใช้เครื่องมือนะครับวัดที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับว่ามีกระแสไฟตรงตามที่โรงงานกำหนดไหมอะไรเงี้ยเนาะ
นะฮะ ครับ
อาจจะประมาณ 13 โวลต์กว่าๆอะไรเงี้ยนะครับช่างเขาจะมีเครื่องมือไปวัดที่แบตเตอรี่นะครับ
นี่ผ่านไปแล้ว 7 ข้อ นะฮะ
ก็เป็นการตรวจเช็คแบตเตอรี่ไปด้วยเนาะ
ใช่ในตัวเลยนะครับ
ตรวจเช็คการชาร์จตรวจเช็คแบตเตอรี่ไปด้วยในตัวนะครับแล้วเขาก็จะดูประเมินดูพวกสายไฟอะไรเงี้ยมีหนูกัดหนูแทะตรงไหนไหมอย่างเงี้ยนะฮะ
นะครับ นะครับ
ครับ
ต่อไปหมดแล้วนะครับในส่วนนี้ก็คือตรวจเช็คระบบสายไฟต่อไปเป็นระบบขับเคลื่อนแล้วนะครับคุณนรินทร์
หมดแล้ว ครับ
ปิดตะโปงนะฮะปิดตะโปงนะคุณนรินทร์ขึ้นสตาร์ทเครื่องยนต์เช็คให้ลูกค้าดูเลยนะครับ
ได้ได้
ต้องขึ้นแล้วนะเพราะว่าผมไวกว่า
อึ๊บ <laughs>
นะฮะ ระบบขับเคลื่อนนะครับทางทีมงานช่างก็จะเช็คความปกติของระบบขับเคลื่อนของรถด้วยนะครับคือระบบเกียร์
ครับ อ่ะ
torque นะผม
ครับ
การเข้าเกียร์ต้องง่ายระบบเกียร์ torque ครับผมระบบเกียร์
ครับ ระบบ
torque นะฮะ
ขับเคลื่อนก็คือ
คันเกียร์อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ด้านซ้ายนะครับแนะนำก่อนว่าให้ตรวจเช็คระบบ
ด้านซ้ายนะฮะ
safety ก่อน
ใช่
คือระบบ safety ของแชมป์เนี่ยนะครับถ้าคาเกียร์ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ
ครับ
รถจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับเราตรวจ safety ก่อนเนาะเผื่อบางทีมีการเผลอมีอะไร
ตัวนี้ อันนี้เราคือเราคาเกียร์ไว้นะครับ
นะคาเกียร์ไว้แล้วผมลองบิดนะฮะนี่คือสตาร์ทไม่ได้นะครับ
นะครับอันนี้คือปกตินะปกติ
ครับผม เกียร์ว่างสตาร์ทได้นะครับเหยียบเบรก
เกียร์ว่างตัดได้
แล้วสตาร์ทนะครับผมนี่
นี่นะครับ ต่อไปนะครับเกียร์ต้องเข้าง่ายนะเดินหน้าถอยหลังนะครับ
ถอยหลัง
นะครับพอถอยหลังก็จะมีสัญญาณเตือน
ครับเดินหน้า ก็เดี๋ยวลองดูนิดหน่อยนะฮะ
นะครับ จะเหยียบเท้าผมนะฮะ
นะฮะ นี่นะฮะก็ลองให้รู้นะครับว่ามันไม่ได้เสียหายอะไร ปึ๊บนี่
ต่อไปนะครับก็จะเป็นคันโยกบังคับต่างๆนะฮะติดเครื่องสินะฮะ
คันโยกมาต่างๆนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็จะถ้า
ว่าขึ้นลงนะครับเอียงเสาสไลด์ซ้ายขวาได้ปกติไหมนะครับ
จะมี จะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็น 2.5 ตันเนี่ยจะมี2 control นะครับ
จ้า
แต่ถ้าเป็น3ตันเนี่ยจะมี control side shift เข้ามาด้วยนะครับก็ตรวจ
จ้าใช่จ้านะฮะจะมีซ้ายชิดซ้ายขวานะครับ
ไปเช็คทั่วไป นะครับ ขึ้นลงนะครับ โยกเสา ก็ตรวจไปนะครับ
มันต้องใช้งานได้ปกตินะครับ
นะครับนี่ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าอยู่หน้างานจริงก็จะลองยกเลยนะช่างก็จะลองยกกับของเลยนะครับ ไม่รีบฮะคุณรู้ชาวหมวดไหนแล้ว
ต่อไปก็เป็นปริมาณน้ำมันเกียร์กับเฟืองท้ายนะครับ
อ๋ออันนี้จะยากหน่อย
นี่จะยากหน่อยนะฮะ
น่ายากหน่อยยากหน่อยยากหน่อยเชิญคุณรู้ชาวเลยครับ
เดี๋ยวนะถามผมหรือยัง
<laughs>
นะฮะ อึ๊บนะครับ
เปิดอีกแล้ว
เปิดด้านในเลยนะครับ นี่ด้านในนี้นะครับ
อ๋อมีแซะตรงนี้ได้อีกนะครับ
ใช่นะครับเปิดออกไปเลย
เปิดไว้เลย
เปิดไปโยนทิ้งไปนะฮะ นี่นะครับ นี่ในส่วนของน้ำมันเกียร์และเฟืองท้ายนะครับจะอยู่ด้านในนี้นะครับ เติมตรงไหนแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวทีมงานช่างก็จะไปเติมเองนะครับ
มันจะมีจุดวัดอยู่นะครับ
ใช่นะครับ
แต่มีกองด้วยนะ
มีกองเกียร์ด้วยตัวนี้เป็นกองเกียร์นะครับ
กองเกียร์ด้วยนะครับ
ปิดไม่ให้ดูนานนะฮะ ใส่ประกอบเหมือนเดิม
ในคู่มือมีบอกนะครับ
มีบอกนะฮะ
แต่เรายังไม่ได้อ่านคู่มือนะครับ
ครับ <laughs> อันนี้ตัดออกนะทีมงาน
โอเค
นะฮะ
อ่ะ ส่วนเฟืองท้ายแต่เฟืองท้ายแต่จริงมันอยู่เป็นข้างหน้านะครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นขับเครื่องหน้ายังไม่ต้องปิด
แต่ คำว่าเฟืองท้ายเนี่ย
ยังไม่ต้องปิดครับเดี๋ยวมีอีกนะฮะ
อ่ะ
ต่อไปเป็นตรวจสอบพวกระบบเบรกนะครับแล้วก็สายเบรกมือตัวนี้ต้องใช้งานได้ที่คุณนรินทร์ดึงแกรกแกรกเมื่อกี้นี้นะครับระบบเบรกต้องใช้งานปกตินะครับ
ระบบเบรก ครับผม
ดูสายว่าเป็นสนิมไหมนะครับถ้าเป็นสนิมนะครับแล้วก็ฉีดน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อยหนึ่งเพื่อป้องกันสนิมนะครับ
ครับผม
เพราะว่าบางทีอาจจะรถก็อาจจะไปใช้ในพื้นที่ที่มีความชื้นนะครับ ความชื้นสะสมอาจจะเป็นสนิมได้นะครับผม
ครับ
มาต่อไปข้อที่14นะครับ ระบบบังคับเลี้ยวนะครับ คุณนรินทร์เราไม่ต้องพูดอะไรมั้ง
บังคับเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านล้อหลังนะ บังคับเลี้ยวอยู่ด้านล้อหลัง
นะครับ พวงมาลัยต้องไม่หนักนะ
นี่นะฮะ
พวงมาลัยต้องไม่หนักนะครับนี่ขนาดจอดอยู่ปกติยังเลี้ยวได้นะครับผมแล้วก็กระบอก
ครับผม ครับ
power นะครับนี่แล้วก็มาตรวจเช็คที่กระบอก power นะครับกระบอก power ด้านหลังนะครับจะต้องไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันนะครับ แล้วก็ลูกหมากต่างๆกระทะล้อนะครับดุมล้อแล้วก็สภาพยางต้องปกตินะครับ ถ้าปกติทางทีมงานช่างเราจะเซ็นผ่านให้นะครับ ในการตรวจเช็ค ถ้ามีการถ้า ตามข้อต่างๆที่กล่าวมานะครับมีอะไรผิดปกตินะครับทางทีมงานช่างนะครับก็จะดำเนินการแก้ไขให้กับลูกค้านะครับผม
ครับผม แล้วทริคสำหรับการเลี้ยวนะครับ
ครับ
ถ้าเลี้ยวสุดนะครับให้คืนนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้แรงดันน้ำมันมันดันมากเกินไปนะครับ
ใช่ ครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นระบบ safety นะคุณนรินทร์ถ้าเราสุดแล้วถ้าเราเลี้ยวสุด <laughs> ไม่ใช่ทำสุดแล้วถ้าเลี้ยวสุดหรือว่ายกครึ่งสุดหรือว่าสไลด์ซ้ายขวาสุดเนี่ย
ครับ ครับ
ระบบการทำงานของเครื่องยนต์จะตัด
ครับผม
เพราะอะไรตัดวงจรเพื่อไม่ให้
ได้
แรงดันน้ำมันมันเกิน
ครับผม
สายไฮดรอลิกเราจะไม่เสียไม่แตกนะครับตัวนี้จะตัดระบบนะครับผมเดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าไปก่อนนะครับ
นะครับ ครับ
ต่อไปก็พูดถึงไฮดรอลิกแล้ว
ครับ
ครับผมก็เข้าที่ในส่วนของระบบไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกก็จะตรวจเช็คเยอะหน่อยนะครับ
ใช่ไฮดรอลิกก็มีการตรวจเช็คนะครับผมระดับน้ำมันไฮดรอลิกในถังนะครับ control valve กระบอกยกต่างๆนะครับคือตรวจเช็คหมดพูดง่ายๆนะครับ
ครับผม
นี่ไฮดรอลิกของเราจะอยู่นี่นะครับนี่นะฮะจะมีตัว
ปั๊มไฮดรอลิกอยู่ตรงไหนครับนี่
เกจวัดอยู่เหมือนกันนะครับ นะต้องอย่าให้ต่ำกว่าระดับที่ทาง บริษัทกำหนดไปนะครับ
ปั๊มของเราก็จะเป็นปั๊มญี่ปุ่นนะยี่ห้อชัยมัตสุนะครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันไฮดรอลิกต้องใสต้องสะอาดนะครับผมกำหนดการเปลี่ยนไฮดรอลิกก็นู่นเลย
ทำที่ชัยนาทเอง ครับ
1,250 ชั่วโมง
โอ้นานมาก
โอ้นานมากนานมากนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง5ครั้งอ่ะเปลี่ยนไฮดรอลิกครั้งเดียวนะครับแต่ถ้า ใช้งานไปแล้วนะครับผมน้ำมันไฮดรอลิกสีเปลี่ยน
ครับ
นะครับก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนแล้วก็ล้างกรองเนาะนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะช่วยยืดอายุของปั๊ม ไฮดรอลิกได้นะครับ นะระบบไฮดรอลิกผ่านไปแล้วนะพวกกระบอกต่างๆต้องไม่มีรั่วซึมนะครับแล้วก็สายไฮดรอลิกต้องไม่มีรอยแตกรั่วนะครับ
นานมาก 1,250 ชั่วโมง ครับ
ปิดนะนี่วันนี้เราเหมือนเราโชว์กระโปรงเรานะ
โช ว์การเปิดปิดนะครับ
เปิดปิดวันได้เปิดปิดได้หลายครั้งมากนะครับ ต่อไปนะครับผมในส่วนของเสานี่นะครับตัวนี้เสาก็มีสำคัญมากมีหน้าที่ในการยกสินค้านะครับ
เสา ครับผม
ก็ในส่วนของเสานะครับโซ่ต่างๆแล้วก็พวก roller ต่างๆนะครับตัวโน้ต roller ที่หมุนนะครับด้านบนต้องปกตินะไม่มีส่วนใดเสียหายนะครับ
ครับ ครับ
โซ่ทั้งสอง
จระบีต้องไม่ขาดนะครับ
ใช่ครับผมตัวจระบีนี่พยายามใส่หน่อยนะถึงจะเลอะแต่ก็มันยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้นะครับ
ใช่
ต่อไปอุปกรณ์ต่างๆนี่หน้าปัดนะครับที่ต้องตรวจเช็คนะครับผมว่าใช้งานปกติไหมนะครับมีสัญลักษณ์ไฟติดครบไหมนะครับ
ยังติดอยู่ไหม ครับ
ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหน้าไฟถอยสัญญาณไฟถอยนะครับต้องพร้อมใช้งานนะครับทางทีมงานเราก็จะติ๊กผ่านให้นะครับผม
ครับ ครับ เพราะพวกนี้เป็นหลักความปลอดภัยนะครับเวลาไปทำงานในที่มืดหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ในที่มืดนะ
ถ้าไฟไม่ติดอะไรเงี้ยมันก็อันตราย
ตรงนี้เรามีไฟ LED นะครับ2ดวงด้านหน้า
นี่นะฮะเปิด
โอ้แจมนะฮะ
นะฮะ
แสบตาเลยนะครับเมื่อกี้นี่เข้าตาแวบเลย
มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ
เรามีไฟเลี้ยวด้วยนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านหลังนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านหลังนะครับ
ไฟเลี้ยวด้วย ครับ ด้านหลังด้านหน้ามีหมดนะครับ
เดี๋ยวให้คุณนรินทร์ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ได้ครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมเราก็จะมีหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกขอแนะนำที่เราไลฟ์กันอยู่ก่อนนะครับชื่อเพจรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับสามารถ
ครับ
inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็ช่องทางที่2นะครับจะเป็นช่องทาง LINE นะครับ @champ-f นะครับเป็น LINE OA นะครับผมก็จะมี ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนกัน ถ้าเป็นช่องทางออนไลน์
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวสินค้านะครับ
อือหือ
ดูเคล็ดลับการซ่อมบำรุงต่างก็ไปที่ช่อง YouTube นะครับ
อือหือ
รถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับผม ช่อง YouTube เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยอาจจะอ่านช้านะครับ แต่ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แนะนำว่าให้มาทางไลน์
ได้แล้วหรือโทรนะฮะ
นะครับซึ่งในนั้น หรือโทรก็ได้นะครับผม
โทรก็เบอร์อะไร
เบอร์โทรก็เบอร์โทรบริษัทนะครับ 056221555 นะครับ
ครับผมแล้วก็
ตัวนี้จะเป็นเวลาจะไม่ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
อะไร ครับตอน24 ชั่วโมงโทรหาผม
โทรหาผมเบอร์อะไรฮะ
บอกไม่ได้เขาห้ามบอก
ห้ามบอกใช่ไหมครับ
ปิดครับ
โอเค
เดี๋ยวเซลล์คนอื่นจะขิงผมเอานะ ก็นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะผมอยากจะดูรถนะครับก็มาดูที่ศูนย์ใหญ่ที่นครสวรรค์นะครับผมหรือลูกค้าเขตภาคอีสานก็ไปดูศูนย์ที่
โอเค ครับ สาขา
สาขาชุมแพนะครับเบอร์โทรก็043นะครับ000168นะครับ
อ๋อนะครับผม
ตอนนั้นก็มีรถโฟล์คลิฟต์โชว์อยู่ด้วยทั้งรถตักโฟล์คลิฟต์แทรกเตอร์นะครับที่ศูนย์ชุมแพเขตภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนี่ตะวันออกแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่
มีด้วย ครับ ภาคตะวันออกก็จะมี ที่
ร้านอทวียนต์จังหวัดชลบุรีนะครับก็
ครับ ชลบุรีนะครับแยกใบพัดหาง่าย
มีโฟล์คลิฟต์อยู่เหมือนกันนะครับก็มีสินค้าโฟล์คลิฟต์รถตักนะครับผม
ครับผม
เฮ้ยเมื่อกี้เราเหมือนเราเฉลยไปเลยเนาะ
เฉลยไปแล้วนะครับว่าศูนย์ใหญ่นครสวรรค์อยู่ที่นครสวรรค์
ที่บอกมานี่คือ ที่ผม พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือเป็น กำหนดของช่างที่จะเข้าไปตรวจเช็ครถให้ว่าเขาจะไปทำอะไรให้เราบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
คือถ้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับก็มั่นใจได้นอนนะครับว่าทางทีมงานช่างเราไปบริการลูกค้าเต็มที่แน่นอนนะครับ
ครับ ก็คือถ้ามีลูกน้องหรือมีใครพอมีเวลาเนาะก็ให้คอยดูได้เลย
ขอศึกษานะ
ช่างเราไม่ห่วงนะเฮ้ยพี่ห้ามดู
ไม่ห่วงวิชาไม่ห่วงวิชา
มีอะไรพี่ต้องบอกผมไม่เป็นไรนะฮะยินดีให้ลูกค้าเข้าไปดูได้เลย
ใช่ ครับเข้าไปดูแล้วก็สอนลูกค้าด้วยการดูแลรักษาเบื้องต้นนี่มันสำคัญนะเพราะว่าสินค้าตัวนี้เราซื้อไปแล้วก็
ครับ
เป็นสมบัติของเรานะครับ
อยู่กับลูกค้า
ใช่ใช่ช่วย
ยืนยาวกว่าเราแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านไปศึกษาได้เลย
ใช่ช่วยกัน เอ๊ะยืนยาวกว่าเรานี่หมายถึงเราจะลาออกหรือไง
ไม่ไปถึงว่า เราจำหน่ายไป
อ๋อ เรียกว่าเราจะลาออก
รถก็อยู่กับลูกค้าเราก็มีหน้าที่คอยดูแลอะไรเงี้ยแต่หลักๆเนี่ยอย่างสมมติเนี่ย250
อ๋อ
ชั่วโมงเนี่ยลูกค้าบางคนใช้เวลา
ครับ
3-4 เดือนกว่าจะครบ
ใช่
อะไรเงี้ยเราก็ไปดูแลลูกค้าแค่ครึ่งวัน1 วัน
ใช่บางคนนี่ 250 ชั่วโมงนี่ถ้าเป็นใช้งานน้อยๆนี่แทบจะครึ่งปีเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือรถจะอยู่กับท่านมากกว่าพูดง่ายๆนะ
แทบจะครึ่งปีเลยนะ ครับผมแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมนี่คือจะใช้งานทั้งวันเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนก็ถึงจะหมดละ
อาจจะถึงครับผม
โทรเลยนะครับโทรเลยโทรหาเราเลยโทรหา พนักงานที่ขายท่านไปหรือโทรเข้าเบอร์ศูนย์บริการนะครับเราก็จะจัด
ครับ
ส่งทีมงานช่างไปดูแลให้ นะครับผมที่สำคัญเรารับประกันสินค้าให้2
ได้
ปีนะ
2 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงนะครับ
2 ปีนะครับ 2 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงนะครับผมก็
ครับ
เอาล่ะตัวไหนเสียแล้วก็เคลมชุดใหม่ให้นะครับระบบเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ
ครับผม ครับแล้วราคาเป็นไงฮะวันนี้ไม่ได้เปิดราคาเลย
แล้ว ไม่เปิดให้ inbox เข้ามานะครับใครอยากรู้ราคา
ครับ
inbox มาแต่ราคาเริ่มต้นที่ 488,000 นะครับ 2.5 ตันเสา 3 เมตรนะครับ
3 เมตรครับผม
โอ้รถโฟล์คลิฟท์แชมป์นี่ option เยอะมากเสา 3 เสา
เยอะ
4 เสา 5 เสา5เสา7เมตรมีหมดนะครับบุ้งแบบงาธรรมดางาสไลด์งาบุ้งกี่
มี ครับ ครับ
งาเทเรามีหมดนะครับผม
แล้วมีสต็อกหมดนะฮะไม่ต้องรอสินค้าเข้านะครับอนุมัติ
นะฮะ ไม่ต้องรอนะครับ
ไปแน่นี่ไวมากนะครับ
อนุมัติภายใน
24 ชั่วโมงเลย
นะฮะผมเคยส่งประมาณ30ไม่ถึง30นาทีอะ15 นาที
ก็อนุมัตินะฮะ
นะ
ครับผมขอให้ติดต่อเข้ามานะเดี๋ยวเรา
ครับผม
พูดคุยกันได้นะครับการส่งเอกสารก็ส่งทางไลน์ได้นะ
ครับผม นอกจาก ที่ไปตรวจเช็ค250ชั่วโมงแล้วนะครับก็มีระบบการตรวจเช็ครถให้ลูกค้านะครับผมช่วงระยะ1เดือน5เดือน11เดือน
ครับ ครับผม
นะครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปด้วยนะครับอันนี้คือช่างทีมงานช่างเราจะมีโปรแกรมไปตรวจเช็คให้นะครับแต่ถ้า
ครับผม
ระยะ250ชั่วโมงที่จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ยอย่างที่เรานำเสนอกันในวันนี้นะครับลูกค้าต้องแจ้งมานะครับแจ้งมาที่ศูนย์เพราะว่าทางช่างอ่ะจะไม่รู้ทางช่างทางบริษัทจะไม่รู้ว่าลูกค้าใช้รถไปกี่ชั่วโมงแล้ว
ครับ ครับผม
ลูกค้าต้องแจ้งเข้ามานะครับแจ้งเข้ามาว่า230ชั่วโมงแล้วนะใกล้ครบ 250ชั่วโมงแล้วก็มาตรวจเช็ครถให้หน่อยมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หน่อย
ใกล้ครบแล้วนะครับ ครับ แจ้งล่วงหน้าก็จะได้การกำหนดนัดหมายที่ชัดเจนนะครับท่านก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลางานด้วย
นะครับ ครับเพราะว่าเราจะมี ครับผมเราก็จะมีในส่วนของการบันทึกว่าลูกค้าแจ้งเข้ามาวันไหนวันไหนเราก็จะส่งทีมงานช่างไปเป็นลำดับ
ครับ ครับผม
นะครับ อ่ะ เฉลยเลย
เฉลยเลย
นะครับ
อยู่เลยเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้บอกเฉลยเลย
เฉลยคำตอบให้ลูกค้าเลยให้ทราบเลยนะครับ
อ๋อโอเค นะครับก็สำนักงานใหญ่ของเรานะครับอยู่ที่นครสวรรค์นั่นเองนะ
ครับผม เส้นถนนพิษณุโลกนะครับทั้งสำนักงานขายในเมืองแล้วก็โรงงาน
ครับเรียก โรงงานนะครับเรียกได้ว่าเป็น
นะครับอยู่เส้นเดียวกันเลย
center ที่อยู่ตรงกลางใจกลางของประเทศเนาะสามารถกระจายสินค้าไปได้ทั่วประเทศเลย
ครับ ครับ ใจกลาง ของประเทศเลยนะ
ใจกลางเลย
ดูยิ่งใหญ่มาก
ใจกลางเลยนะครับคือถ้าอยู่นครสวรรค์เนี่ยมันจะไปส่วนอื่นได้ง่าย
นะครับ ครับ
ไปกรุงเทพก็ง่ายไปอีสานก็ง่ายนะครับไปเหนือก็ง่ายไปใต้ก็ง่ายนะครับ
ครับ ครับ พูดง่ายๆเราจัดส่งให้รถให้ลูกค้าถึงหน้างานนะครับลูกค้ารอรับรถอยู่หน้างานเลยรอทำสัญญาอยู่หน้างานเลยนะครับสะดวกสบายด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เฉลยแล้วนะอยู่
หน้างานนะฮะ ครับ ครับ เฉลยแล้วครับ
นครสวรรค์นะครับนครสวรรค์นะครับ ก็สวัสดีใจกับท่านที่ร่วมสนุกเข้ามาด้วยนะผมหรือท่านใดที่เข้ามาดูตอนนี้ไม่ทันยังไม่ตื่น
ครับผม ที่ยังไม่ได้ตื่นยังไม่ได้ทันมาดู
ก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube หรือ
ไลน์หน้า เราก็จะช่วงบ่ายแล้วเนาะ
น่าจะช่วงบ่ายแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้พอดีติดภารกิจก็เลยไลฟ์ช้านิดนึงนะครับ
อ๋อครับครับ
ก็ ใครดูไม่ทันก็ดูในหน้าเพจก็ได้นะย้อนหลังในหน้าเพจหรือในช่องทาง
เดี๋ยว
YouTube ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผม
YouTube ได้หมดทั้งสองช่องทาง ก็
วันนี้ก็ ครบถ้วนนะตามคอนเทนต์
ฮะเกี่ยวกับการตรวจเช็ค254ชั่วโมงนะครับถ้าดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังนะครับหรือถ้าอยากจะได้ละเอียดมากกว่านี้ก็
ครับ ครับผม
inbox เข้ามาสอบถามกันนะครับ
ครับผมก็วันนี้สำหรับผมกูรูชาวครับ
ผมกุโรลินครับ
ก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่ไลฟ์หน้าจะมีคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ